สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การสร้างกำลังใจในการทำความดี
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการสร้างกำลังใจในการทำความดี เรื่องนี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่จากการที่พวกเราได้เข้ามาอบรมเป็นธรรมทายาท เราเองเราก็คงพบแล้วว่าที่จริงแล้วเนี่ย การจะทำความดีให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ มันก็ไม่เรียกว่าง่ายซะทีเดียว เราจะต้องฝืนใจอะไรหลายๆอย่างทีเดียว เราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแต่ละคนมีข้อบกพร่อง มีนิสัยอะไรที่เราจะต้องปรับปรุง ซึ่งเราก็คงพยายามกันดีอยู่แล้ว พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็ช่วยกันเคี่ยวเข็นคอยแนะนำให้พวกเราได้ปรับอุปนิสัยใจคอ มีอะไรที่มันยังไม่ดีเราก็พยายามแก้ไขกัน แต่ว่าบางครั้งนี่ มันก็ไม่ใช่ง่าย เพราะเราเองก็จะต้องฝืนใจของเราอย่างมาก แม้ความดีที่เราทำกันอยู่ เรารู้ว่ามันเป็นบุญ เรารู้ด้วยซ้ำไป ว่าบุญนี้เป็นเรื่องที่ดี ทำไปแล้วก็ติดตัวเป็นเสบียงข้ามภพข้ามชาติให้เรา แต่แม้รู้อย่างนี้ บางครั้งเราก็ไม่สามารถทำความดีได้ตลอดรอดฝั่ง เช่น ยกตัวอย่างเนี่ย เรารู้ว่าเรามีนิสัยชอบตื่นสาย เราก็พยายามแก้ไข แม้รู้แล้วนะ ว่าถ้าตื่นเช้ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แต่ก็อดไม่ได้เนี่ย พอถึงคราวจะตื่นขึ้นมา ไอ้ความขี้เกียจที่มันมีอยู่ในใจเนี่ย มันก็คอยฉุดรั้งเราเนี่ยให้นอนติดอยู่กับที่นอนอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จักลุกสักทีหนึ่ง กว่าที่เราจะแก้นิสัยที่ไม่ดีได้แต่ละอย่าง ช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน บางคนก็เจ้าโทสะ พอไปอยู่รวมกันเยอะๆอย่างนี้ บางครั้งได้ยินได้ฟังคำอะไรที่มันไม่หวานหูไม่ไพเราะหู เราก็รู้สึกกรุ่นขึ้นมาในใจเนี่ย รู้ไหมว่าการโกรธนั้นมันไม่ดี เราก็รู้นะ แต่บางครั้งมันก็ยังทำไม่ได้ ยังห้ามใจไม่ได้ ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าใจของเรานี่ มันยังคุ้นเคยอยู่กับกิเลส ทำไมมันถึงคุ้นเคยกับกิเลส เพราะว่าเราเกิดกันมาหลายภพหลายชาติ เกิดกันกี่ชาติก็ตามเนี่ย กิเลสที่มันฝังอยู่ในใจ มันก็ติดตามเรามาด้วย พอมันติดตามเรามาพอถึงช่วงเวลาหนึ่ง มันก็จะแสดงผล แล้วก็มีฤทธิ์ทีเดียว ที่จะบังคับให้เราไปทำความไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงตามมา พอเราทำไปบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็คุ้น คุ้นเหมือนอะไร คุ้นเหมือนกับปลาที่มันคุ้นน้ำเนี่ย ปลานี่ถ้าเราจับมันขึ้นมาบนบกเนี่ย ปล่อยมันไว้บนบกนี่มันจะดิ้นเลย ดิ้นเพื่ออะไร ดิ้นเพื่อหาทางลงไปในน้ำกันใหม่ ใจของเราเช่นเดียวกัน มันคุ้นกับกิเลส เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มันมีช่อง ที่จะทำความไม่ดีไม่งามได้เพราะความคุ้นตรงนั้น เราก็จะย้อนกลับไปทำเรื่องตรงนั้นใหม่ เพราะฉะนั้นเราเองพอมาเป็นธรรมทายาทอย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าบุญนั้นดีจริง เรารู้ว่านิสัยใจคออะไรของเราที่มันไม่ดีนั้นจะต้องรีบปรับปรุงแก้ไข จึงจำเป็นจะต้อง พยายามสร้างกำลังใจในการทำความดีของเรา ให้สามารถทำความดีต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะบวชเป็นพระต่อหรือไม่ก็ตาม จะศึกหาลาเพศออกไปข้างนอกก็ตาม ก็ยังจะต้องทำความดีกันเรื่อยไปจนกว่าเราจะหมดชีวิตกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะแนะนำวิธีการที่เราจะสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ในประเด็นแรก เราเองนะถ้าหากอยากจะทำความดีให้มันตลอดรอดฝั่ง จะต้องหาต้นแบบในการทำความดีให้เจอก่อน ตรงนี้สำคัญมาก คำว่าต้นแบบในการทำความดีหมายถึงอะไร ก็หมายถึงครูบาอาจารย์ที่ดี เพราะว่าแบบอย่างที่ดีนี้จะทำให้เราได้ลอกเลียน ทำให้เราได้ดูได้เห็น พอเห็นแล้วก็จะเกิดกำลังใจว่า บุคคลที่เขาทำความดีแล้วได้ผลดีนั้นมีอยู่จริงๆ พอเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บกำลังใจมันก็จะเกิดขึ้นมาว่าเราเองก็เป็นคนคนหนึ่ง มีมือมีเท้าเท่ากันกับท่านนี่แหละ สองมือสองเท้าเหมือนกัน ในเมื่อท่านทำได้ ทำไมเราจึงจะทำไม่ได้ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ได้กำลังใจกลับมา เราก็จะอยากทำความดี เพราะฉะนั้นการหาต้นแบบในที่นี้ก็เหมือนการมีฮีโร่อยู่ในใจนั่นเอง เวลาเราอยากจะทำอะไร ให้ดีให้เก่ง เราก็จะต้องหาแบบที่ดีที่เก่งนั้นมา เช่นเราอยากจะเป็นนักกีฬาที่เก่ง อยากเป็นประเภทไหนล่ะ ถ้าเราอยากจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่ง เราก็จะต้องหาโค้ชหรือหานักกีฬาที่เขาเล่นฟุตบอลเก่งๆนะมาสอนเรา มาเป็นแบบของเรา เราก็จะได้ดูตามไปว่าอ้อเขาฝึกอย่างนั้นอย่างนี้จึงทำให้เขามีความสามารถในการเล่นฟุตบอลได้อย่างนี้เป็นต้น หรือจะเป็นว่ายน้ำเป็นการศึกษาเล่าเรียนอะไรก็แล้วแต่ ก็จะต้องหาต้นแบบที่มีความเก่งอยู่ในด้านนั้นๆนะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าพวกเราเองนั้นเรามาบวชเป็นพระ เราก็คงปรารถนาว่าทำอย่างไร ในการบวชของเรา 49 วันนี้ จะทำให้เราได้ฝึกฝนพัฒนาตัวของเราเองนั้นให้เป็นพระแท้ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ดังนั้นพวกเราก็เลยพยายามทุ่มเทกันเนี่ย อะไรที่เป็นนิสัยที่ไม่ดีเป็นข้อบกพร่องที่ไม่ดี เราก็พยายามที่จะขจัดมันออกไปจากตัวของเราให้เร็วที่สุด ดังนั้นในเมื่อเราอยากเป็นพระแท้ เราควรจะหาแบบอย่างที่ไหน แบบอย่างของผู้ที่เป็นพระแท้ที่แท้จริง ก็ควรจะเอาพระบรมศาสดาของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เราจะดูอะไรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแบบของเราได้บ้าง เช่น เราก็ไปดูตั้งแต่มโนปณิธานของท่าน ว่าท่านนั้นมีเป้าหมายชีวิตชัดเจนจริงๆเลย คือเป้าหมายที่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ท่านจะต้องหาทางหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายให้ได้ ทำตัวให้พ้นจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ และเมื่อพ้นแล้ว ท่านยังตั้งใจอยากจะขนสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ไปพร้อมกับท่านด้วย นี่คือมโนปณิธานของท่าน เพราะฉะนั้นพอเรามีท่านเป็นแบบ เราเห็นมโนปณิธานความเอาจริงเอาจังของท่านอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้ย้อนกลับมาดูตัวเอง มาบอกตัวของเราเองว่า วันนี้เราตั้งใจอยากจะเป็นพระแท้กัน ดังนั้น 49 วันนี้เนี่ย เราต้องทำให้เป้าหมายของเรานั้นไม่เบี่ยงเบนเลย ต้องเอาจริงเอาจัง แล้ววางเป้าไปเลยว่าพอพ้น 49 วันปุ๊บนี่ เราจะเป็นพระแท้ ดูอย่างไรจะเป็นพระแท้ได้ เราก็ดูง่ายๆอย่างนี้ว่า ตัวเราเองเนี่ยเรากราบตัวเราเองลงไหม เพราะว่าปกติแล้วคนอื่นเขามากราบเราเนี่ย แต่ถามตัวเองก่อน ว่าเรากราบตัวเราเองลงไหม ถ้าเรากราบตัวเราเองได้ นั่นแหละแสดงว่าไอ้ที่เราฝึกฝนอบรมตนเองกันมานั้นนะเราดีพอในระดับที่ตัวของเราเองนั้นยอมรับได้ และเราเองยังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของเราเองได้ด้วยเนี่ย นี่จึงเป็นวิธีการที่เราอาจจะเอา เรื่องของเป้าหมายชีวิตมโนปณิธานของพระพุทธองค์มาเป็นแบบอย่างมาเป็นกำลังใจให้เราทำความดีต่อไป หลังจากนั้นแล้วควรไปดูอะไร ก็ควรที่จะไปดูไปศึกษาเรื่องการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้เนี่ยเมื่อท่านมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว ว่าจะทำตัวเองให้พ้นจากความทุกข์แล้วก็พาสรรพสัตว์ไปด้วย ท่านไม่ได้แค่คิดอย่างเดียวเนี่ยแต่ท่านได้ทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เดิมพันเพื่อให้ตัวของท่านหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ให้เร็วที่สุด ให้ไวที่สุด เราเองก็เช่นเดียวกัน พอมีเป้าหมายแล้วก็ต้องทุ่มเท ต้องพยายาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังยอมเอาชีวิตเข้าแลกได้ เราเองแม้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ย แต่ก็อย่างน้อยจะต้องมีความเพียรพยายามให้มาก จะต้องพยายามขัดเกลาอุปนิสัยใจคออะไรของเราที่มันไม่ดีให้มันหมดไปโดยเร็ว แล้วก็ทำด้วยความไม่ย่อท้อ มีความเพียรพยายามต่อเนื่องกันไป อย่างนี้จึงจะสำเร็จได้ เพราะนั้นถ้าหากว่าเรามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง หรือเป็นฮีโร่อยู่ในใจของเราแล้วเนี่ยเราไปศึกษาประวัติท่านไปเห็นมโนปณิธานของท่าน อย่างนี้เราเองก็จะได้รับกำลังใจเพราะเชื่อมั่นว่า หากเราทำอย่างท่าน ก็จะได้อย่างที่ท่านเป็น เช่นกันเพราะท่านทำอย่างนั้นมาท่านจึงมาตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราได้ วันนี้ถ้าเราตั้งใจอยากจะเป็นพระแท้กัน เราก็ทำตามอย่างที่ท่านทำ พอถึง49วันผ่านไปหรือถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะบวชกันไปยาวๆถึงวันนั้นเราก็เป็นพระแท้กันจริงๆได้อย่างที่ตั้งใจกันเอาไว้ นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราอาจจะไปดูที่อะไรได้อีก เราก็อาจจะดูที่พระอรหันตสาวกเนี่ย ที่เป็นพระสาวกอย่างเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ท่านพระอานนท์ท่านพระกัสสปะอย่างนี้เป็นต้น ท่านเหล่านี้ก็มีคุณธรรมความดีงามอยู่ไม่น้อย เราจึงควรไปศึกษาดูชีวประวัติของท่านบ้าง ไปดูพฤติกรรมของท่านศีลาจารวัตรอะไรของท่านที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก เราก็อาจจะ น้อมนำเอาสิ่งเหล่านั้น มาเป็นกำลังใจให้เราทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเอาใกล้ตัวหน่อย อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังได้ศึกษา เราอาจจะเอาแบบของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เราเองเราก็ทราบดีว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในยามที่ท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะในคืนที่ท่านจะเข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกายในตัวของท่านนั้น ท่านก็มีใจเด็ดเดี่ยว สมกับที่เป็นพระสาวกเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านตั้งใจเอาไว้ว่า วันนี้เป็นไงเป็นกันเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุท่านก็จะยอมตาย เพราะฉะนั้นนี่พอเราได้ยินได้ฟังได้ศึกษามโนปณิธานของท่านได้เห็นวัดปฏิบัติของท่านแล้วเนี่ย เราก็จะเชื่อมั่นเลยทันทีว่า ไม่ใช่มีแต่เพียงบุคคลในอดีตเท่านั้น แต่ครูบาอาจารย์ของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วเนี่ยแต่ก็อยู่ในช่วงอายุที่ รุ่นเดียวกับในยุคสมัยเดียวกับพวกเราเนี่ย ก็ยังมีบุคคลที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญอย่างนั้น พอเราได้ยินได้ฟังศึกษาอย่างนั้นแล้วเราก็จะได้เกิดกำลังใจในการทำความดี ต้นกล้าที่ปลูกขึ้นมาใหม่ๆยังต้องการเสาค้ำยันเอาไว้ฉันใด พวกเราก็เหมือนกันที่กำลังเริ่มต้นในการทำความดี ก็ต้องอาศัยต้นแบบ บุคคลที่เป็นต้นแบบในการทำความดีมาเป็นกำลังใจให้เราสามารถเดินหน้าทำความดีของเราต่อไปได้ ในประการที่สอง เราอาจจะนึกถึงโทษของการทำความชั่ว คือนึกไปว่าการทำความชั่วนั้นก่อให้เกิดผลแก่ตัวของเราเองอย่างไรบ้าง ก่อให้เกิดผลเสียกับครอบครัวของเราอย่างไรบ้าง ก่อให้เกิดผลเสียกับสังคมกับประเทศชาติกับโลกของเราอย่างไร โดยเฉพาะในขณะที่เรากำลังมาบวชกันเป็นธรรมทายาทกันอยู่นี้ก็จะต้องนึกไปถึงว่า นะถ้าหากว่าเราประพฤติผิดพลาดไปทำความชั่วเข้า ผลแห่งความชั่วนั้นจะส่งผลไปถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง พอรู้อย่างนี้แล้วมันจะได้เกิดหิริโอตตัปปะ คือเกิดความละอายต่อการทำบาปทำกรรม แล้วก็เกิดความเกรงกลัวในผลของกรรมที่เราไปทำตรงนั้น พอคิดอย่างนี้แล้วก็จะทำให้เรา เลิกที่จะทำความชั่วแล้วก็จะมีกำลังใจที่จะทำความดีกันต่อไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราไปดื่มเหล้าเนี่ย เราก็ต้องมามองถึงโทษภัยของมัน ว่าเอ๊ะดื่มเข้าไปแล้วนี่มันเกิดโทษอย่างไรบ้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าการดื่มเหล้านั้นมีโทษอยู่6ประการนี่เช่น 1 ทำให้เสียทรัพย์ตรงนี้ชัดมาก ปีหนึ่งนี่ในประเทศไทย เราหมดเงินไปกับเรื่องของเหล้าเบียร์เนี่ย ปีหนึ่งหลายหมื่นหลายแสนล้านทีเดียว เราเองเราอยู่ในครอบครัวเราก็คงทราบดีว่าเงินทองมันหามาได้ยาก แต่ถ้าหากว่าเรานำเงินทองนั้นไปซื้อเหล้าวันหนึ่งหมดไปหลายร้อยบาท แทนที่จะเอาเงินนั้นไปให้กับลูกเราไปศึกษาเล่าเรียนเนี่ย ก็เลยทำให้เสียเงินไปโดยใช่เหตุ หรือทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท เมื่อดื่มเหล้าแล้วก็เมาไม้ขาดสติ อารมณ์ที่จะยับยั้งชั่งใจอะไรมันก็น้อยลง มีการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็ ยิงกันเดี๋ยวก็แทงกันเดี๋ยวก็ชกต่อยตีกันเนี่ย เพราะฉะนั้น การดื่มเหล้าก็ส่งผล ให้เกิดการทะเลาะวิวาทบาดเจ็บล้มตายกันไปด้วย หรือทำให้เกิดโรค เวลาดื่มเหล้ามากๆโรคภัยไข้เจ็บก็ถามหา บางคนหนักหน่อยก็เป็นโรคตับแข็งบางคนเป็นโรคกระเพาะ บางคนดื่มไปมากๆความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตบ้างอะไรบ้างเนี่ย และพอเป็นไปแล้วก็เป็นภาระที่ทำให้คนอื่นๆต้องคอยมาดูแลรักษาเราต่อไปด้วย นี่ก็เป็นโทษภัยอีกประการหนึ่ง หรือทำให้เราเสียชื่อเสียง เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ดื่มเหล้านี่ชื่อเสียงไม่ค่อยดีหรอก พอใครรู้ว่าเราดื่มเหล้า หัวราน้ำเลยเนี่ยเมากันทุกวัน ไปที่ไหนนี่ไม่มีใครอยากคบอยากหาเพราะชื่อเสียงมันไม่ดี พอชื่อเสียงไม่ดีเราจะไปทำงานทำการอะไรก็ไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ โอกาสจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ไม่มี ถัดจากนั้น ดื่มเหล้ามากๆแล้วเป็นยังไงอีก มันก็ทำให้เราไม่มีสติพอไม่มีสติความละอายอะไรมันก็ไม่มี เราจะเห็นเลยว่าคนที่ดื่มเหล้าเมาๆเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ยผ้าผ่อนท่อนสบายเนี่ยถอดทิ้งได้หมดเนี่ยไม่ละอายเลยเนี่ยกิริยาอาการอะไรก็เกะกะระรานเข้าไปหมดเนี่ยไม่เกิดความละอายขึ้นมา และสุดท้ายแน่นอน การดื่มเหล้านั้นทำให้สติของเราหย่อน พอสติหย่อนปัญญามันก็หาย ความคิดอะไรมันก็เสื่อมถอย เพราะฉะนั้นพอเราเห็นโทษภัยของการดื่มเหล้าอย่างนี้นะพิจารณาอย่างนี้แล้วปุ๊บเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมา ว่า โทษภัยนี่มันมากมายจริงๆดังนั้นต่อแต่นี้ไป เราจะต้องเลิก ที่จะทำความชั่วทั้งหลายเหล่านี้แล้วหันมาทำความดีอย่างเดียวนี่ก็เป็นวิธีที่สองคือนึกถึงโทษของการทำความชั่วก็จะทำให้เราย้อนกลับมาทำความดีได้ วิธีที่สามตรงนี้สำคัญมาก คือการทำตัวของตัวของเราเองนั้นให้เข้มแข็งด้วยวิธีการอย่างไร ก็ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาให้สม่ำเสมอ เพราะอะไรเพราะการปฏิบัติธรรมนั้นจะทำให้เราได้มองย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวของเราเอง จะทำให้ใจของเรามาอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวมีโอกาสหยุดนิ่งอยู่ในแหล่งของปัญญาคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อนั้นสติของเราก็จะกลายเป็นมหาสติเป็นมหาปัญญาทำให้เราสามารถพินิจพิจารณาสอดส่องมองดูตัวของเราได้อย่างชัดเจน พอรู้จักตัวเองชัดเจนก็จะเห็นข้อบกพร่องในตัวของตัวเองอย่างแจ่มชัดทีเดียว พอเห็นชัดอย่างนั้นแล้วเนี่ยกำลังใจในการทำความดีที่จะต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามความบกพร่องอะไรในตัวของเรามันก็จะเกิดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น สำหรับพวกเราเองทุกๆคน ที่ตั้งใจจะทำความดีกันให้ตลอดรอดฝั่ง ก็จะต้องหาวิธีการซึ่งวันนี้ได้นำเสนอไปทั้ง3วิธี คือ 1. หาต้นแบบในการทำความดีให้เจอ 2. ให้เรานึกถึงโทษภัยของความชั่ว และก็สุดท้าย คือข้อที่3เราจะต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ถ้าทำได้ครบ3ข้อนี้แล้วเชื่อว่ากำลังใจในการทำความดีของพวกเราก็จะก่อเกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะบวชเป็นพระก็ตาม ไม่ว่าเราจะสึกออกไปประกอบกิจการงานอะไรก็ตาม เราจะมีกำลังใจในการทำความดีต่อไปจนตลอดชีวิต วันนี้ก็ขอฝากเรื่องของการสร้างกำลังใจในการทำความดีเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน